มาครับ เจ็ดห่อนะครับบนชั้นที่เหลือเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเจ็ดห่อนี้เราจะได้วิบวับหรือ เอส เอส อาร์ หรือเปล่ากับการ์ด YUYU นะครับ ลุ้นพบกันครับ ห่อแรกนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดานะครับ โอเคนะครับได้ใบต้องการเลยครับใบนี้นะครับ ใบ N นะครับ มาดูห่อที่สองนะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ โอ้ใบนี้ก็ตามหาเลยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ มาดู ซองที่สามครับ จะมาไหม ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ อุ้ย ไม่ธรรมดาสิ วิบวับครับเมื่อกี้เปิดไปแล้วครับมือไวไปหน่อย เป็น R นะครับระดับ R นะครับ กับใบนี้นะครับ โอ้ได้วิบวับด้วยนะครับ เป็นการเก็บเศษที่ได้วิบวับด้วยนะครับ ได้ใบ R มานะครับ ดูซิว่าจะได้เบิ้ลหรือเปล่านะครับธรรมดาครับ ธรรมดาครับ นี่นะครับ ต่อไป ซองที่ ห้าครับ ซองที่ห้าครับ ธรรมดาครับ ธรรมดานะครับ โอเค คู่นี้นะครับ ต่อไปซองที่หกครับ ธรรมดาครับและธรรมดานะครับ นี่คู่นี้ครับและซองสุดท้ายครับ ซองที่เจ็ดนะครับ ธรรมดาครับและ ธรรมดานะครับ โอเคนะครับสรุปแล้วล็อตนี้นะครับที่เป็น อ่า เจ็ดห่อนะครับบนชั้นนะครับเราได้ วิบวับนะครับเป็นปรมาจารย์เกนไคนะครับใน ร่างสาวนะครับเพราะใช้พลังงานสูงสุดนะครับพลังสูงสุดไปจึงได้ร่างสาวนั่นเองนะครับโอเคครับไปลุ้นกันต่อนะครับว่าผมจะได้ เอส เอส อาร์ หรือวิบวับอย่างอื่นเป็นอะไรบ้างครับลุ้นพร้อมกันครับ เอส เอส อาร์ ต้องมาแล้วครับ